สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะผม วันนี้จะมาเล่นเกมเศรษฐีผม ซึ่งมันจะมาเล่น เอ่อกลาสที่มีชื่อว่า เอ่อเวต้าครับผม เวต้า เวต้า ตัวนี้ครับผม ที่ผมจะใช้ผมขอ เอ่อยังไม่ได้คิดเลยนะ ผมขออ่านความสามารถมันก่อนแล้วกันนะ เมื่อเริ่ม turn ของฉันโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงผลใหญ่ ของตำแหน่งของฝ่ายตรงข้าม เมื่อตกเป็นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาสบังคับ ของฉันและฉันย้ายไป โอเคโอเค เมื่อฝ่ายตรงข้าม ตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส โอเคเออเจอเออเจอเออเจอโออย่างที่นี้เอง ไอ้เราตกแลนด์มาร์คเราสามารถเชิญเขาได้นี่เอาสิละ ผมใช้เซตตามที่เขาแนะนำเลยแล้วกันนะ แต่หมวกนี้ผมขอเปลี่ยนหน่อยแล้วกันนะ ไม่ใช้หมวกนี้หรอกเอ๊ะต้องหมวกนี้ ผมไม่ใช้นี้แล้วกันดูดผมไม่ใช้ ผมขอใช้นี้กันแปลนแล้วกันนะ ที่ผมจะใช้ก็มีหมวกมีแทมเบอรีนมีบัตรเชิญครับผมแล้วก็แป้นครับผม เดี๋ยวเราเรื่องโหมดก่อนแล้วกันนะผมเอาเป็นโหมด อะโคโมนี่ครับผมอะโคโมนี่ แผนที่เอาเป็นแผนที่ เหมือนแลนแล้วกันเอาเหมือนแลนนะ เวต้านี่ผมเคยเล่นเป็นครั้งแรกเลยนะเออ อัพเลเวลสามสิบมาไม่เคยเล่นเลย โอ้โหหาห้องนานด้วยอ๋อเจอแล้วนี่วะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เป็นคนที่สองครับผมตอนนี้เจอ
ยินดีต้อนรับสู่เมืองแลนด์สร้างเมืองใหญ่
เลน่าไซไว้ว่ายน้ำครับผม เลน่าไซว่ายน้ำผมน่าจะอ่านถูกนะเออ ตัวนี้ผมเคยแพ้มันนะเออในคลิป
ขึ้นรถไฟได้
เขามีแปลนด้วยนะแปลนสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ มีแกนแม่เหล็กครับผมแล้วก็โทรโข่งแล้วก็หมวกครับผม เขาเลเวลการ์ดเขาเลเวลอ่ายี่สิบเจ็ดนะผม มันได้สามสิบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ถอยสิบสองครับผม
Double สิบ
ชิบหาย
ใช้การป้องกันไหม ไม่นะแล้ว ห้า
โอ้โห สร้างนี้แล้วกันไอ้เหี้ยไม่มีตังค์ไอ้เหี้ย
สิบ
มันจะดูดหรือเปล่าใช่ไหม มันจะดูดใช่ไหม มันดูดที่ช่องหรือเปล่าหรือเปล่า มันดูดใช่ไหม จริงด้วยมันดูดสี่ช่อง เอาอัญเชิญกูด้วย
ใช้การป้องกันนะ
ไอ้เหี้ยกูแพ้มันแบบ ไอ้เหี้ย
ใช้การป้องกัน
ทำไมกูแพ้เร็วจังวะ
ตาฉันแล้ว
มันทอยไม่ตั้งใจเลยเออ กูยอมกูด้วย
ไม่นะ
หมวกกูอ่อนอ่ะเออเข้าใจไหมว่าหมวกอ่อนอ่ะเออ
เจ๋งอะ เมืองตาฉันแล้ว
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องใจเย็นใจเย็น
สิบเอ็ด
อีเหี้ยเอ้ยอยากได้สิบสองมันได้สิบเอ็ด
เก้า ตาฉันแล้ว ไม่นะ
เอา เอาเอาตกใจเบิร์ดไอ้เหี้ย อยู่ๆก็จะตายไอ้เหี้ย
Double สิบสอง
สร้างหลังเดียวครับผม
ตาฉันแล้ว
เอาไงวะไอ้เหี้ยทอยสิบเอ็ดแล้วกัน โอ้โหสิบเอ็ดออกสิบสองโอ้อะไรอยากได้ทอยสิบสองออกเสือกออกสิบเอ็ดเอ้า
Double สิบสอง
ไม่ double เหรอเอ้า
ตาฉันแล้ว
อะไรครับเนี่ย
ห้า
โอ้ มันต้องเป็นเจ็ดสิ โอ้แฟนมันต้องติดแล้วมั้งไอ้เหี้ยแฟนกู ดูกูถึงด้วย
เจ๋งอะ เมืองถูกยึดแล้ว
เอาไอ้เหี้ยว่าโอ้โหมันเข้าใจแล้วไอ้เหี้ยมันวางไว้ทำไมตรงนั้น กูเข้าใจมึงแล้วเออจะเก่งนักหนาไอ้สัตว์กับกูเพิ่งเคยเล่นครั้งแรก มันให้กูบ้าง โอ้ย ไอ้เหี้ยแพ้การ์ดโง่
โอ้ย
เจอกันเกมต่อไปครับผม
เชียวใครจะได้เล่นก่อน
มาต่อจากเกมที่แล้วครับผม ได้เป็นคนไม่ใช่คนแรกนี่หว่าไอ้เหี้ย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
คนที่สองไอ้สัตว์กูพูดเร็วเกินไอ้เหี้ย
ต้อนรับสู่เมิร์ชแลนด์สร้างเมืองใหญ่
เจอลิงก์นาเดียวผม ตัวเก่งแล้วเราอ่ะตัวเก่งเลยอะเรือตบในคว่ำเลย ถอยเร็วๆสิพ่อหนุ่ม
Double สิบสอง
เฮ้ยลูกเต่ามันผมเลยในอดีตนะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
เดี๋ยวได้หมอกสงกรานต์อ่ะหาจากไหน อืม
ห้า
โอ้โห อะไรเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ย ถอยสิบสองครับผม ไอ้เหี้ยสิบได้ไงวะ เออสวยสวยสวยไม่ต้องเล่นแล้วล่ะเวต้ากู กูจะไม่หยิบมึงครั้งที่สามแล้วไอ้สัตว์ตัวมึงอ่อนชิบหายเลย
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
โอ้ย กูไปเล่นไซเบอร์ป่องแป้งแล้วไอ้เหี้ยไม่เล่นตัวมึงแล้วไอ้สัตว์
Double สิบสอง
มึงทอยบ่อยเกินไอ้เหี้ย
Double สิบสอง
เต่ามึงแบบโง่เออ
ตาฉันแล้ว
เลือกย้ายทำมาคืออะไรล่ะ เออสวย
Double สอง ขึ้นรถไฟใต้ดิน ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
สองเออ
Double
มึงแตกแน่ เอามันเอไอ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
เล่นแล้วนี่หว่าโอ้
ตาฉันแล้ว
เอาโอ้ยไอ้ไหน ไอ้เหี้ย บัตรกูไม่ติด
สาม ใช้การป้องกันนะ
โอ้โหเหี้ยแพงก็แพงเวอร์เลยนะไอ้สัตว์
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ไอ้เหี้ยแปลนนะครับสามารถแปลนครับผม
หก
หกอ๋อ
ตาฉันแล้ว
มันออกอ่ะเออ มันออกไปไงดีครับผม
Double
งั้นผมตัดไปอีกเกมแล้วกันครับผมเจอกันเกมต่อไปครับผม มาต่อจากเกมที่แล้วครับผมหลังจากที่เขาออกไปครับผมเจอคนเดิมปะเนี่ย
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับสู่เบิร์ดแลนด์
ใช่หรือเปล่า ไม่น่าใช่เพราะจี้มันต่างกัน
สร้างเมืองใหญ่
นะมันจี้มัน คนละจี้นั่นเองครับผม ทอยสิบสองครับผม
สิบ
สิบแม่งกูอยากได้สิบสองไอ้สัตว์ไม่ใช่สิบ เหี้ยแปนนี้ก็ไม่ติดเลยนะไอ้สัตว์ตั้งแต่สามเกมที่แล้วอะไรเหี้ย
Double
ไม่ใช่สามเกมสองเกมที่แล้วไอ้เหี้ย
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
โอ้โห มันก็เกินไปนะ กล้าเล่นชิบหายเลยอยู่ก็มาตกเมืองกู
เมืองถูกยึดแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
มาถ่ายได้สิบ double นะครับเออไอ้ขี้
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
มันก็เกินไป
สร้างแลนด์มาร์ค Double
ติดก่อดีเออ
ตาฉันแล้ว
ถ้ายังไม่ติดก็ห้อยผ้าไล่ไอ้เหี้ย สวย
Double สอง ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ตรงนี้ละกัน
ตาฉันแล้ว
สาม สาม โอ้เจ็ดเฉย
เจ็ด
กูไม่ใช่คิวปิดนะไอสัตว์ต้องตกพื้นที่นั้นไอ้เหี้ย
สิบ ตาฉันแล้ว
สี่ครับผม
หก
โอ้ยกูแพ้เพราะเต่าโง่แล้วเนี่ย
นะใช้การป้องกัน
โอ้แพ้เพราะหมวกโง่กูแล้วเนี่ย
ไม่นะ
ไอ้เหี้ย
ห้า ตาฉันแล้ว
เออมาครับวันนี้โอ้ยไม่มีแลนด์มาร์กเลย สิบสองครับผม
สิบสอง
เนี่ยตัวไหนมากวนกูอะ เนี่ยตัวไหนมากวนกู
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เออแปนถึงจะติดสักที สิบสอง
Double สิบ
วับตรงนี้แล้วครับผมวับตรงนี้แล้วกัน
ตาฉันแล้ว
แปดมันเดิมมีเอาห้านะครับเอาห้า ห้าเรียกสี่สามเออสวย มามาหามึงแล้วไปเมืองกูเดี๋ยวนี้ What the fuck idiot ไม่ใช่กูพูดอะไรกูไม่รู้ไม่เหี้ย แล้วมันไม่ติดหรอวะมันเลยไม่ไป หกสิบห้าเลยนะเพื่อน
ขึ้นรถไฟใต้ดิน ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
อืมทอยสิบแล้วกันไอ้สิบสองไอ้สามสิบ
สี่
ไอ้เหี้ยจะตายแล้วเหรอกูจะตายเร็วจังเลยลูก
Double สิบ
สิบตกเมืองกูไม่ใช่เมืองกูแน่ จะเล่นยังไงเพื่อฆ่ามึงตอนเนี้ยกูคิดไม่ออกเลยไอ้สัตว์
เก้า
อย่างว่าก็การโง่ๆอะครับเออกูเลยไม่ชนะมึงไอ้สัตว์ เรียบร้อย อ้าวไอ้เหี้ย กูจะไปแพ้อย่างนี้ไม่ได้ ไอ้สัตว์ เจอกันคลิปต่อไปละกันไอ้เหี้ย